วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจออกตามล่า 100 คิวซีซั่น2 โดยในวันนี้พี่จะใช้ SAITAMA ในการออกตามล่า 100 คิว เรามาดูกันว่าพี่จะได้ emote อะไรบ้างใน 100 คิวนี้ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย Lemon Shop ร้านบริการเติม Robux ราคาถูก พร้อมทั้งรับกด game pass Blox Fruits King Legacy Blade Ball Sorcerer Battleground Strongest Battleground และ map ดังๆอีกมากมาย รวมไปถึงการรับฟาร์มไอเทมในเกม ก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าน้องๆสนใจก็ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Lemon Shop เติมถูกเติมไว ใส่ใจ 100%มาผมอันดับแรกเราก็มากดรับ emote ที่เราดองไว้ 1 อันก่อนเลยนะครับผม กดป้าบไว้ให้ นี่ไง มาผมเลื่อนลงมาฟรอปฟอปเหรอ อ๋อ เป็นท่า emote แกล้งตายนั่นเอง โอ้โห เห็นเขาใช้อยู่นะครับผม พี่ก็ยังไม่มีนะ โอ้โห พอดีเลยจังหวะนี้เรายังไม่มี เอ้า แกล้งตายครับผมจังหวะนี้ <laughs> มันจะเป็นการนอนนะ ใครมีก็ลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับผม ไปกันต่อครับผมมา คิวแรกครับผมมาโอ้ยไอ้หนุ่มนี่ finisher อย่างเท่มาเด้ จัดมาหน่อยครับผม ขอแบบตึงๆอ่ะ ตึงๆ เปียเปีย มาได้หรือเปล่า อะไร อะไร ตัวจริงหรือเปล่าครับตัวจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ครับผม พี่ตัวปลอม นี่ไง เอ้า ใครกดตามติดตามพี่เดี๋ยว โอ้โห ใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยนะครับผมยังวันนี้ไป นี่ อุ้ย งานขึ้นมา นี่ไง ตบปังแต่เรียบร้อยครับผม แตกไปหนึ่งครับผมจังหวะนี้2คิวไปแล้ว มาบอกมากันต่อครับผมจังหวะนี้ เอาไอ้หนุ่มนี่จะเอาใช่เปล่าเอาพี่ก็จะจัดให้เบคอนเหรอฮะ เบคอนก็เข้ามานะเบคอนก็เข้ามาหน้าแหกไปสิ ฮะเอาอะไรครับ อะไรครับน้อง ยืนมองหน้าทำไม ยืนมองหน้าอย่างนี้ก็โดนดิโอ้โหโดนจับสองเฉย เฮ้ยใจเย็นๆไอ้สอง มึงทีมกันหรือเปล่านี่ฮะทีมกันนี่ก็มาฮะอุ้ย งัดนี่แตกเป็นยังไงเอามา นี่มีอันติเว้ย <laughs> เดี๋ยวอุ้ยโอ้โหโอ้โหมาดิ เก่งแค่ไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ รู้จักหรือเปล่าเดทเคาน์เตอร์นั่น แตกสมแน่ <laughs> 5 ตัวครับผมไป มากันต่อครับผมไอ้หนุ่มเบคอนนี่ฮะไอ้หนุ่มเบคอนนี่จะเอาใช่หรือเปล่า รวบสอง ตบหน้าเขาให้เป็นยังไงฮะ ยัง นี่ไงงัดแตกครับผมยังไม่เนี่ยโอ้โห7 คิวไปแล้ว มา โอเคครับผมกิจกรรมของพี่ในคลิปนี้ก็คือถ้าคลิปนี้กดไลค์ถึง500ไลค์เดี๋ยวพี่จะแจก game pass นะครับผม เป็น game pass 99 Robux นะครับผม3รางวัลนะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยโอเคหรือเปล่าไปกันต่อครับผมอยู่นี่งัดขึ้นมา ตอบ1 2เฮ้ยมันตายก่อนวะไม่งั้นโดนหมัดซีเรียสเราตีไง หมัดธรรมดาไม่ใช่หมัดซีเรียสไปครับผม11 kill เฮ้ยเก๊กหล่อเก๊กหล่อเก๊กหล่อก็โดนนี่เอา ทำไมเราปิววะไอ้หนุ่มนี่ ไอ้หนุ่มนี่มันตามพี่ต้อยๆเลยว่ะเฮ้ยฮะ ตามอะไรฮะจะเอาหรือเปล่ามันแค้นอะไรนักหนาฮะพี่ทำอะไรให้เองพี่ทำอะไรให้เอง นี่ไม่โดนดีกว่าวะ เฮ้ยอย่าห้าวนะครับเบคอนอย่าห้าวนะครับเบคอน มาเด้เอ้ยไม่โดนวะเนี่ยลบ2แตก นึกว่าจะเก่งกว่านี้ มาผมไปกันต่อครับผมตรงนี้เอ้ามันมาอีกแล้วป่ะ <laughs> เบคอนเด็กชายพยายามมาดิเด็กชายพยายามหรือเปล่า แดงกำลังเว้ย ตบ skill หนึ่งนี่แรง โดนแค่นี้ก็ครึ่งหลอดไปแล้วนี่ แดงกำลังต่อย1ต่อย2รวบ2ครับผมจังหวะนี้แล้วก็จำกำมอม งัดขึ้นมาครับผม skill 4ต่อย1ต่อย2ต่อย3ก็ ยังเอ้า อะไรวะกด3ก่อนเฉย ไม่เป็นไรครับผม ได้อยู่ได้อยู่อีกหน่อยแตกครับผมนี่ easy เกินครับผมจังหวะนี้โอ้โหอะไรจะง่ายขนาดนี้มา มี ulti ก็กดนะผมอย่าไปยองไม่ใช่หมู นี่ไง
Surprise, motherfucker.
มันคือดวงซวยของเองไว้ที่เกิดมาเจอพี่เพราะพี่ก็คือ killer นั่นไงเป็นไง ฆ่าหมดไม่สนลูกใคร มาดิ เอาดิฮะไอ้หนุ่มนี่ <laughs> ไอ้นี่ไอ้ตัวเบคอนนี่มันตามพี่ติดๆเลยว่ะ อะไรไม่อะไรฮะไม่อะไร นี่ไงแตก เป็นยังไงตึงหรือเปล่าไอ้หนุ่ม อะไรอะไรตัวจริงเหรอเอามั่วมั่วแล้วโดนกระบองเหล็กฟาดหัว นี่ไง นี่ แตก เป็นยังไง23 kill ไปแล้วจังหวะนี้ตึงจัด มากด ulti มาดิมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วตามนัดตามนัดตามนัดเลย นี่ไง
Surprise, motherfucker.
<laughs> กูรออยู่แล้วกูรู้ว่ามึงจะมา แตกสมหน้า ตามพี่ดีนัก ไปกันต่อ24 kill ครับผม เฮ้ยไอ้นี่มันไม่เหนื่อยหรอวะ เป็นไงรวบ2ตบหนึ่งครับผมเป็นยังไงกูมี stand ช่วยอ่ะเป็นยังไงล่ะต่อยแรงนะบอกให้ เอาดิไอ้หนุ่มนี่ฮะจะเอาบ้างเหรอฮะจะเอาบ้างใช่ไหมโอ้มันแหลกดอ อุ้ยอุ้ยบล็อกรู้จักหรือเปล่าบล็อกนั่นฮือ รู้จักหรือเปล่าบล็อกงัดขึ้นมาผมอยู่เนี่ยต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามโอ้โหมึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย มันโอ้โหมันขัด combo พี่ อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเอือ บอกว่าอย่ายิงฮะฮะโอ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้โหมันขัดจังหวะจังเลยว่ะเฮ้ย ตบหนึ่งเรียบร้อยครับผมแตก โอ้โหยากเย็นจังวะ นี่ ตีมาเลย ไหน นี่ไงเอา ulti ไป <laughs> มันตีกันอยู่เราเอา ulti skill 4ยัดไปเลยครับผมวันนี้ โอ้โห ขอแบบหล่อเท่นะวันนี้ เอฟเฟกต์ตะการตาเหลือเกินนะครับผมอย่างนี้ นี่เอาไปไอตัวเบคอนหรือเปล่าน่ะนี่ตัวนั้นหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่นะ มาเอ้าเลือดโลขอหน่อยนี่ไงหมัดเดียวพอเลยไปครับผม30 kill ไปที่เรียบร้อยครับผมเดินต่อครับผมเอ้าไอ้ดมนี่แตกเลยเหรอ แตกเลยเหรอโอ้โหซ้ำศพไปครับผมได้ kill หนึ่งนะ หนูน้อยหมวกแดง ขอ ulti หน่อย มาดิ มาดิน้อง นี่ไงล่ะฮะชอบนักใช่ไหมชอบตีนะใช่ไหม ก็เอาไปกินครับผมดีเคาน์เตอร์นอนอจังหวะนี้มาดิ เอา ไม่เห็นหรือว่ากดเคาน์เตอร์โอ้โห ฮะโดนไปครับผมเดเคาน์เตอร์ เองก็ไม่ดูตาม้าตาเรือยังไงล่ะไอ้น้อง ก็แตกไปครับผมมาดิไอ้หนุ่มนี่จะเอาอีกเหรอฮะ รวบ2ตบ3แตก อะไรจะง่ายขนาดนี้ครับผมโอ้โหมาครับผม มี ulti ก็กดนะผมอย่าไปหยองยังวันนี้ ไหนใครคือผู้โชคดีเอ้าจีนอสจีนอสโอ้ จีนอสอย่างนี้ก็หวานนี่ครับผม รู้จักหรือเปล่าเดทเคาน์เตอร์นั่น แตกเรียบร้อยครับผมมา ไปกันต่อครับผมจังหวะนี้ รวบ2แล้วก็ตบเอ้ากดเคาน์เตอร์ ulti ก่อนครับผมจังหวะนี้ เอาไอ้นี่มันแค้นเหรอแค้นเหรอจะเอาอีกเหรอเฮ้ยเอ้ามันกดเผา กดเผาเนี่ย <laughs> กูเคาน์เตอร์รอเลยเป็นยังไงเฮ้ยเด็กเคาน์เตอร์ยัดกระหม่อมไปโอ้โห42 kill ครับผมจังหวะนี้ มา แบกถังขยะไป ขอปลาหน่อยไม่โดน ไม่โดนแต่แดดโดนว่ะ ไม่โดนแต่แดดโดนว่ะน้องฮะ อัปเปอร์คัตงัดไปครับผมมาอีกดิไอ้นี่มันแค้นว่ะแค้นพี่อะเนาะฮะเอาปาดไม่โดนสมน่ะ โอ้โหสั่นกลัวเคาน์เตอร์ใช่โอ้โหยังไม่ได้ทำอะไรเลยรวบ2ตบด้วย skill หนึ่งแหลกดอ นี่อ่ะแดดหน้าต่อย1 2 3ต่อย3โอ้ยไม่หลุดวะ เดี๋ยวงัดมั่ว นี่ไง นี่ไงงัดมั่วแล้วอัปเปอร์คัตงัดกันมาครับผมนี่เขาแบบงัดอย่างนี้เอ้า ต่อยช้าไปหมัดนึงว่ะสวยละ ตัวเคาน์เตอร์เฉยไม่งั้นแตกแล้ว ไม่โดน นี่ไง รู้จักหรือเปล่าบล็อกต่อยอะฮะ อุ้ยมันไม่เคาน์เตอร์วะ โอ้พี่อุตส่าห์ว่าจะหลอกให้มันเคาน์เตอร์ซะหน่อย นี่ไงเดี๋ยวหน้าต่อยเอ้านี่ไงเคาน์เตอร์โอ้โหสั่นกลัวนะจังหวะเนี้ยต่อยหนึ่งแตกสมน้ำหน้า ulti ยัดหน้าไปเลยครับผมจังหวะเนี้ยมา ดูผู้โชคดีจะเป็นใคร ผู้โชคดีผู้โชคดีกด ulti นี่ไงล่ะ <laughs> ไอตัวนี้อีกแล้วมันกด ulti ดิก็โดนดินี่ไง จีนอตกด ulti โดนเคาน์เตอร์ง่ายนะครับผม รวบสอง ย่ำกระหม่อมเอามีแหลกดอตามครับผมจังหวะนี้เอ็มมา1 2 3ย่ำกระหม่อมอีกทีนึงงัดขึ้นมาครับผมต่อยหนึ่งเอ้า ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย นี่แดนหน้าต่อยได้ครับผมเอ็มมา1 2 3ตบด้วย skill หนึ่ง ออกมาบล็อกครับผมเอ็มมา1 2ดูดตบ3กำลังจะบอกว่าดีด3โอเคครับผมมาแล้วก็ครบ50 kill ไปที่เรียบร้อยกดรับ emote เลยครับผมปาบ มาเราจะได้ emote อะไรครับผม อะไรเอ่ย กอดอกเหรอ emote กอดอกเหรอใช่หรือเปล่า มันคือ emote กอดอกเหรอเฉยๆเนี่ยนะเฮ้ยมันก็ตึงไปบางที ไปครับผมไปล่ากันต่อครับผมเฮ้ย ใครสะกิดเฮ้ยสะกิดติดหมดจังหวะนี้รวบสอง ตบหนึ่งนี่ไงเอาไปก่อนครึ่งหลอดแล้วค่อยคุยกันทีหลังเอาไปก่อนครึ่งหลอดแล้วค่อยคุยกันทีหลัง ดีสาม งัดขึ้นมาครับผมจังหวะนี้ ต่อยดัก1 2หลอกเคาน์เตอร์ <laughs> สนน่ะนี่ไงนี่ไงรวบสองครับผมตบสามนี่ไงแตก เป็นไงล่ะครับผมโอ้ล่อเคาน์เตอร์แบบเซียนๆ เจ้าอีกว่ะเจ้าอีกเหรอฮะไอพี่ก็จะจัดให้รวบสองจ้ามก็มองโอ้ยมันงัดขึ้นเฉยเอามันร้องไห้มันร้องไห้ทำไม <laughs> กดดีหมดร้องไห้ทำไมอุ้ยโดนเคาน์เตอร์ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิ เอาทำอะไรอ่ะ กด emote เหรอ มันกด emote ทำไมหือมันกดทำไม emote อ่ะหือชอบดีนะดอบกด emote เลยหือมา เอามันมี ulti โอ้ หนีสิครับรออะไร เงี้ยไม่โดนสมแน่ เอ้า skill มั่วนะครับผมยังมาเนี่ยโอ้อะไรอะไร ฮะมาดิ เอ้าโดนเฉยโอ้โหไม่น่าบอกมันมาเลยว่ะสวยแล้ว โดน skill 3มันงัดเอา โอ้โห มันโดนยากอุ้ยมาอีกแล้ว โอ้มันต่อเนื่องเลยว่ะ นี่ไงนี่ไงไม่ได้หรอกว่ะน้อง มี ulti ว่ะเข้ามาดิไหนตัวไหนห้าวนะเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยก็แตก ก็แตกกด ulti ก่อนมาดินี่ไงขอสักคนหนึ่งก็พอ อย่าห้าวที่หลังอะ แตกครับผม เป็นยังไง55 kill อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิเดี๋ยวหน้าต่อย1 2 3ตบ skill หนึ่ง ulti มาครับผมตรงนี้ ป้าบเขาให้มาดิ ฮะไอ้หนุ่มนี่ไอ้หนุ่มนี่กด ulti พี่ก็มี ulti เหมือนกันวะน้อง รู้ไว้ซะ ulti ของพี่มันโกงมันโกงเกินว่ะฮะ กระบองเด็กก็แค่นั้นแหละน้องนี่ไงอะไรอะไร sorry อะไรหืม sorry อะไรหืมเอาไปครึ่งหลอดแล้วค่อยคุยกันทีหลัง เอามา แดดอ้อมหลังต่อยหนึ่งเฮ้ย ต่อย ต่อย เนี่ยดี3ไปแดนหน้าชนต่อย1 2 3จำกำหม่อมเอ้าโดนเคาน์เตอร์ใช่โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ต่อย1ต่อย2รวบ2ต่อยอีกทีตบด้วย skill หนึ่งนี่กลับมาคุยกันอีกทีเอ้ยเอ้ยเอ้าเคาน์เตอร์ทำไมยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ สั้นกลัวจังหวะนี้ มาครับผม ulti ไปครับผมอย่าไปยองไม่ใช่หมู นี่ไงย่ำกระหม่อมลุกขึ้นมาเอ้านึกว่ามันจะลุกขึ้นมาแล้วกดตีเรา
Surprise, motherfucker.
เอ้าอีกตัวมาตีเฉย
หายตัว
อ้าว มันกดออกเฉยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยงงไปหมดแล้วไปกันต่อครับผมยังวันนี้ไอ้หนุ่มนี่ฮะจีรอสเหรอ มั่วว่ะ skill มั่ว skill มั่วว่ะน้องฮะตบไปเลยครับผมยังนี้อย่าไปยอง65 kill ไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ไอ้หนุ่มนี่อยากโดนเหรอรวบสอง รวบสองนะครับผมย่ำกำหม่อมงัดขึ้นมาเอ้ามันเหล็กดอสุดยอดนี่แหละที่พี่ต้องการ เอ้ามันเคาน์เตอร์ได้ไงวะ โอ้โห พี่อุตส่าห์ dash ต่อย dash ต่อยโดนนะเมื่อกี้ เอาโดนเคาน์เตอร์ไปสมแน่นี่ไงเอ็มมัน1 2 3แล้วก็ยังโอ้โห มึงมาปาทางยาใส่พี่ได้ไงเนี่ยโอ้ย โดนเดี๋ยวมึงโดน ครับผมเอ้าหนุ่มนี่เลือดโลงัดครับผมจังหวะนี้แตก ได้ kill ฟรีอีสปอร์ต เป็นที่เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ไปกันต่อครับผมนะไอ้หนุ่มบอกฟาง งัด2นี่ไงซีเรียสพันด้านหน้าไปครับผมไม่ใช่ซีเรียสพันมาธรรมดา โอ้ อุ้ยเกือบแตกเกือบแตก มาดิ <laughs> รอตั้งนานโอ้โหกว่าจะมาเฮ้ยเกือบแตกแล้วกู เรียบร้อยครับผมโดนเคาน์เตอร์ยัดหน้าไป มาดิ เอ้าโดนโซนิกรวบ ปาดไปอ้าวไม่โดนเราสมแน่วันนี้ อยู่ฝั่งนี้อยู่นี่ครับน้องพร้อมกับเดเคาน์เตอร์ยังไงล่ะไอ้นม แตก มีเท่าไหร่ก็แตกกันหมดอ่ะ เจอพี่เข้าไปนี่ไงฮะโดนตีมา โดนตีมาก็อยู่ยังโอ้โหมันลุมหรือเปล่าเนี่ย ฮะ พี่รู้สึกว่ามันลุมว่ะเอ้ยแตกไปหนึ่งตัว ได้อยู่ได้อยู่เอ็มมา1 2 3รวบ2เอาแล้วใครกด ulti แล้วนั่นโอ้ มันมาแล้วว่ะ นี่ไงโอ้ ulti คนเดียวเหรอฮะ เลยหน้าไปเร็วครับผม เอามั่วมึงมั่วหรือเปล่าฮะมั่วหรือเปล่านี่ไง
Surprise, motherfucker.
มึงรู้จักหรือเปล่าเดคคัตเตอร์ฮะ โอ้โหมันจะมาเผาได้ไงไม่รู้จักเดคเคาน์เตอร์เลยไอ้หนุ่มฮะไปกันต่อครับผมจังวะเนี่ยเนี่ยเดดหน้าชนต่อย1 2 3รวบ2แล้วก็ตบด้วย skill หนึ่ง เอาไปครึ่งหลอดแล้วก็คุยกันทีหลัง เอ็มมา1 2 3ตบ3งัดขึ้นมา ต่อยหนึ่งรวบด้วย skill 2แตกไปเลยโอ้โหจังหวะนี้79 kill นอนอหวานๆไปครับผมมี ulti แล้ว อุ๊ยเอ้าไม่รู้หรือไงฮะไม่รู้หรือไงว่าพี่มีเคาน์เตอร์ โอ้โหเข้ามาแตกรัวๆครับผมยังวันนี้ มาไอ้หนุ่มนี่จะเอาอีกเหรอฮะมึงแค้นหรือเปล่ามึงแค้นเราหรือเปล่าไอ้มาหนึ่งสองสามรวบสองต่อยหนึ่งเอ้าโดนขัดเฉยเอ้ามั่วเหมือนกันมันก็มั่วเหมือนกัน uppercut งัดไปแตกหนึ่ง เรียบร้อยครับผม82 kill ulti ยัดไป มา ต่อยต่อยหน่อย นั่นละ เฮ้ยคุยกันง่ายๆเอาเฮ้ยโอ้ยมันจะงัดพื้นที่ว่ะ เอ้าอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยโอ้โห มันงัดสองคนซ้อนกันเลยว่ะดีนะพี่โอ้โหพี่ reflex ไวไงเอายังไงรวบสองรวบสองงัดสามแล้วมันจับไปเฉยเอา โอ้โหมันล้านพี่อ่ะนั่นน่ะ ไม่เป็นไรครับผมเอาใหม่ก็ได้ครับผมต่อยหนึ่งสองรวบสอง ย่ำกับหม่อมแหลกดอ เอามัน uppercut พี่ว่ะ เฮ้ยใจเย็นต่อยหนึ่งต่อยสองตบ skill หนึ่งเรียบร้อยแตกไปเลย โอ้โหอะไรจะง่ายขนาดนี้ครับผมเนี่ยเอ้าเหมือนมันจะแค้นพี่เอ้าเป็นไงรวบสอง รวบสอง uppercut งัดมาแตกครับผมยังวันนี้โอ้โห87 kill เป็นที่เรียบร้อย มามี ulti ครับผมยังวันนี้กด ulti ไป มาดูกันว่าใครคือผู้โชคดี เอ้า พ่อหนุ่มเสื้อสีฟ้านี่เองโอ้โหแตกไปอีกหนึ่งครับผม ขอพี่ฟาร์ม ulti ก่อนมาดิ เฮ้ยเอ้าเลือด low เหรอฮะเลือด low เหรอแตกครับผมโอ้โหเองจะทำอย่างนี้ได้ไงกด ulti มาเฮ้ยนั่นไงมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นหลอกหลอกหลอกหันหลังให้มัน หันหลังให้มันนี่ไงล่ะ <laughs> สมแน่ ไม่รู้เหรอว่าพี่มีเดคเคาน์เตอร์ไอ้น้อง91 kill เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหโอ้โหมันตามว่ะ มันตามว่ะ นี่ไงบล็อกต่อยหนึ่งต่อยสองรวบสอง ตบหนึ่งนี่ไงโอ้โหเลือดพี่เหลือนิดเดียวเองว่ะไม่เป็นไรครับผมพี่สู้คนอยู่แล้วนี่ตบสามแตก งัดขึ้นมาครับผมเอ้างัดไม่โดนโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเองก็ตึงไปมึงเนี่ยนี่มาตึงกว่าพี่ได้ไง มานี่เดี๋ยวอ้อมหลังต่อยหนึ่งต่อยสองรวบสองครับผมแล้วก็ตบสามแตก เอ้ามี ulti ไงโอ้โหจะไปไหนหนีเหรอหนีเหรอ งัดโต๊ะครับผมยัดหน้าไปเลยอย่าไปหยองเอ้าโดนสองตัวนั่น เอ้าโดนสองตัวโอ้โห แตกไปหนึ่งครับผมไม่เป็นไรครับต้องตามเก็บงานนี่ รวบสองแตก14 kill ไปดีเรียบร้อยนะผมอย่างวันนี้ไปกันต่อครับผมมาไอ้หนุ่มนี่ฮะเหมือนมันจะกดแข้งเราว่ะ นี่กดแค้นเหรอแหลกดอไปว่ะ แดดอ้อมหลังต่อยหนึ่งกับสองตบสามแดดหน้าชนต่อยหนึ่งวิ่ งัดขึ้นมา
ต่อยหนึ่งโอ้โหไม่โดนว่ะ มานี่ไงแดนหน้าต่อยหนึ่งต่อยสองรวบสองแล้วก็ตบสามเอายังไม่แตก สวยละ นี่เอาบล็อกครับผมไม่โดน จะไปไหน นี่ไงบล็อกต่อยเอ็มมา1 2 3ตบด้วย skill หนึ่งแตกไปครับผม96 kill ไปที่เรียบร้อย เอาจะมาปิดเหรอจะเป็นตัวปิดเหรอฮะรวบสอง ตบหนึ่งครับผมแตกไปอีกโอ้โห เข้ามาเท่าไหร่ก็แตกกันหมดนะพี่จะบอกให้นี่ไง <laughs> นี่ไงทำอะไรฮะ นี่ไง100ตัวพอดีครับผมยังมาเนี่ย มาครับผมเรามาดูกันว่าตัวที่100เราจะได้ emote อะไรครับผมไป ปาบเขาให้ไหน ไหนพี่ดูหน่อยสิ อะไรเนี่ย emote อะไรย่องเหรอ sneak เหรอ emote ย่องเหรอ ใช่หรือเปล่ามันคือ emote ย่องเฉยๆใช่ไหม ถ้าใครมีก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมโอเคครับผมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า